สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเก็บถั่วพูในกระถางที่ปลูกไว้ข้างรั้วนะคะ นี่เป็นถั่วพูในกระถางนะคะ ที่แม่มะลิซ้อนปลูกไว้ข้างรั้ว ฝักใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ แล้วก็ดกมากเป็นลูกทุกข้อติดลูกทุกข้อนะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกไว้ในกระถางนี่เห็นไหมคะ ปลูกไว้ในกระถางแล้วก็วางกระถางไว้ที่ข้างรั้ว เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องถั่วพูกันดีกว่านะคะ ถั่วพูมีชื่อท้องถิ่นว่าถั่วพูใหญ่ ถั่วพูตะขาบ ถั่วพูจีน เป็นต้น แล้วแต่ว่าจะเรียกกันนะคะ ผักถั่วพูจัดเป็นพืชในเขตร้อน มีถิ่นกำเนิดในประเทศแถบเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งได้แก่ประเทศไทย ลาว พม่า อินเดีย ฟิลิปปินส์ และปาปัวนิวกินี และในปัจจุบันถั่วพูก็เป็นพืชที่สามารถปลูกได้ในฟลอริดาของอเมริกาด้วยนะคะ สรรพคุณของถั่วพู ฝักอ่อนถั่วพูช่วยบำรุงร่างกาย หรือใช้เมล็ดแก่ตากแห้งนำมาบดให้เป็นผง นำมาละลายน้ำ นำมาละลายกับน้ำครั้งละ 5-6 กรัม ใช้รับประทานเป็นอาหารวันละ 3 เวลา ส่วนหัวก็ช่วยบำรุงร่างกายเช่นกันนะคะ หัวใต้ดินนำมาเผาหรือนึ่งกินช่วยบำรุงกำลัง หรือจะใช้รากของถั่วพูใช้ผสมกับสมุนไพรและน้ำดอกไม้ ใช้เป็นยาบำรุงกำลังได้เช่นกัน และอีกตำราบอกว่าให้ใช้เมล็ดแก่นำมาต้มให้สุกแล้วรับประทานหรือนำเมล็ดที่ต้มสุกแล้วมาบดให้ละเอียดผสมกับน้ำสุก ใช้ดื่มก่อนอาหารวันละ 3 เวลาจะช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรง เพิ่มกำลังวังชาได้เช่นกันนะคะ หัวและฝักอ่อนถั่วพูเมื่อนำมาตากแห้งแล้วคั่วให้เหลือง ใช้ชงเป็นน้ำดื่มช่วยแก้อาการอ่อนเพลียได้ ส่วนฝักอ่อนก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ ฝักของถั่วพูอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด เช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E และยังเป็นผักที่มีโปรตีนสูง ซึ่งเป็นตัวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายและทำให้ร่างกายแข็งแรง หัวของถั่วพูมีรสชุ่มเย็น ช่วยทำให้ดวงจิตเราชุ่มชื่น ฝักของถั่วพูรับประทานถั่วพูเป็นประจำนะคะ รับประทานฝักของถั่วพูเป็นประจำ จะช่วยบำรุงกระดูก บำรุงฟันได้เป็นอย่างดี เพราะว่าถั่วพูมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงมาก ฝักอ่อนของถั่วพูช่วยแก้อาการตัวร้อนลดไข้ในเด็กทารกได้ด้วยนะคะ ใบของถั่วพูช่วยแก้อาการอาเจียน หัวของถั่วพูช่วยแก้อาการร้อนในและกระหายน้ำ ฝักของถั่วพู เป็นผักที่มีเส้นใยสูง ซึ่งช่วยระบบขับถ่ายได้ ซึ่งช่วยใน การทำงานของระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ ช่วยป้องกันอาการท้องผูก สำหรับรากของถั่วพูนะคะ ช่วยแก้อาการปวดมวนท้อง ฝักอ่อนของถั่วพู ช่วย บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ประโยชน์ของถั่วพู เราทราบสรรพคุณของถั่วพูแล้ว เรามาทราบประโยชน์ของถั่วพูกันนะคะ ถั่วพูเป็นยอดอาหารเหนือชั้นที่มีความเหนือกว่าพี่น้องตระกูลถั่วทั้งหลาย มีประโยชน์มากและยังเป็นพืช เพียงไม่กี่ชนิดนะคะ ที่สามารถนำมารับประทานได้ทุกส่วน ถั่วพูนี้นะคะนำมารับประทานได้ทั้งฝักอ่อน ทั้งเมล็ด ทั้งราก ทั้งหัว ทั้งใบอ่อน นะคะ ถั่วพูเป็นพืชที่มีสารการขัดขวางต่ำ จึงช่วยทำให้การดูดซึมแคลเซียมเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อมีการรับประทานถั่วพูแล้วร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมไปใช้ได้ประมาณ 39% ถึง 51.9% เลยทีเดียวนะคะ การรับประทานถั่วพูอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง สามารถช่วยป้องกัน การลดตัวแบ่งเซลล์ของโรคมะเร็งได้ ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม และยังส่งผลดีต่อฮอร์โมนเพศหญิงด้วยนะคะ เพราะว่าพืชตระกูลถั่วที่กินได้ทั้งฝัก ทั้งหลายเนี่ยนะ มีสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ โปรตีเอสนะคะ การรับประทานถั่วทั้งชนิดแห้งและสด เช่นถั่วพู นอกจากจะได้เส้นใยอาหารมากแล้วยังมีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วย ปัจจุบันนะคะนิยมปลูกถั่วพูไว้ตามริมรั้วหรือในสวนหลังบ้าน หรือปลูกตามหัวไร่ปลายนา เพื่อใช้เป็นผักสวนครัว โดยส่วนที่นำมาใช้เป็นอาหารได้แก่ ยอดอ่อนใบอ่อนดอกอ่อนฝักอ่อน จะมีรสมันใช้กินเป็นผัก และหัวใต้ดินใช้เป็นอาหารแห้งได้ด้วย คนไทยทั่วไปนิยมใช้ฝักอ่อนเป็นผักสดจิ้มกับน้ำพริก โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำพริกปลาร้านำไปปรุงอาหารเช่น ผัดกับน้ำมันหอย แกงเผ็ด ลวกราดน้ำกะทิ พอลวกเสร็จแล้วก็ราดน้ำกะทิหรือนำมายำถั่วพูหรือว่านำมาหั่นเป็นเครื่องเคียงของขนมจีนก็ได้ ใช้ผสมในทอดมันเช่นเดียวกับถั่วฝักยาวนะคะ ส่วนมากทางภาคใต้นิยมกินยอดอ่อน ฝักอ่อน ดอกอ่อนเป็นผักสดหรือนำไปต้ม นำไปผัดใส่แกงส้ม ทำแกงไตปลาก็ได้นะคะ ส่วนชาวญี่ปุ่นใช้ฝักอ่อนนำมาทอดเป็นเทมปุระ และในอินเดียและศรีลังกาก็นิยมนำฝักอ่อนมาดองไว้รับประทาน นอกจากนี้ยังใช้ปรุงกับอาหารที่เครื่องเทศที่เป็นรสจัดได้ทุกชนิดนะคะ ในบ้านเรานะคะ ในประเทศไทยเนี่ย บริโภคถั่วพูด้วยการนำมาต้มกินคล้ายๆหัวนะคะ หัวมันน่ะ หัวของถั่วพูนำมาต้มกินคล้ายๆหัวมันทั้งหลายที่มีอยู่ในเมืองไทย โดยหัวใต้ดินของถั่วพูนี้จะมีปริมาณของโปรตีนสูงร้อยละ 20 ถึง 30 ทีเดียวเลยนะคะ ปริมาณโปรตีน จึงมีการนำหัวมาแปรรูปเป็นแป้งสำหรับใช้ประกอบอาหาร หรือนำไปเชื่อมเป็นขนมหวาน หรือจะผ่านการฝานบางๆ เป็นแผ่นบางๆ แล้วนำมาทอดกรอบเหมือนมันฝรั่งก็ได้ แถมยังเป็นอาหารขบเคี้ยวที่มีโปรตีนสูงอีกด้วยนะคะ เมล็ดมีน้ำมันอยู่ร้อยละเมล็ดของถั่วพูมีน้ำมันอยู่ร้อยละ 16 ถึง 18 สามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันพืชสำหรับใช้ปรุงอาหารได้ และยังมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำมันพืชชนิดอื่นๆด้วยนะคะ โดยน้ำมันถั่วพูเนี่ยจะมีกรดโอเลอิก 39% กรดไลไนเลอิก 27% กรดบีเฮนิก กรดพาลินาลิก ซึ่งไม่ทำให้เกิดคอเลสเตอรอลในเลือด นอกจากนี้ในน้ำมันถั่วพูยังมีสารโทโคฟีรอลในปริมาณที่สูงมากอีกด้วยนะคะ โดยเป็นสารที่ทำให้น้ำมันมีรสหวานอยู่ตัวมีประโยชน์ในเรื่องการต่อต้านมนูอิสระ และช่วยชะลอความเสื่อมสภาพของเซลล์ต่างๆในร่างกายได้เป็นอย่างดี ถั่วพูสามารถนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะ เป็นอาหารสัตว์ก็ดี เหมาะแก่การปลูกแปลงใหญ่ๆ แล้วปล่อยให้สัตว์กินแทนหญ้านะคะ โดยการเลี้ยงสัตว์ทั่วไปโดยเฉพาะสัตว์เคี้ยวเอื้อง ยังได้คุณค่ามากกว่าหญ้าอีกด้วย เพราะว่า ถั่วพูนี้มีโปรตีนสูง จึงช่วยทำให้สัตว์เลี้ยงเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี แถมยังเป็นพืชที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตได้ในดินที่เสื่อมโทรมนะคะ ถั่วพูเป็นพืชบำรุงดินได้ดี เพราะว่าปมรากเป็นที่อาศัยของเชื้อไรโซเบียมที่มีคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจนจากอากาศ ดังนั้นการปลูกถั่วพูจึงเป็นการเพิ่มไนโตรเจนให้แก่ดิน เมื่อไถกลบต้นถั่วพูหลังเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ยังกลายเป็นปุ๋ย ที่พืชต้องการในดินอีกด้วย แหล่งที่มาของข้อมูลที่แม่มะลิซ้อนนะคะนำมาเผยแพร่ความรู้ในครั้งนี้นะคะ แหล่งที่มาก็คือสถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ระบบออนไลน์ แล้วก็ วิกิพีเดียสารานุกรม เสรีออนไลน์นะคะ เป็นแหล่งที่มา นอกจากนี้ก็มาจากมูลนิธิหมอชาวบ้าน นิตยสารหมอชาวบ้านเล่มที่ 350 คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยออนไลน์ สมุนไพร .com ออนไลน์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.ออนไลน์นะคะ แหล่งที่มาทั้งหมดที่แม่มะลิซ้อนมาเผยแพร่ของ ประโยชน์ของถั่วพูในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาต่างๆที่ให้ความรู้กับประชาชนชาวไทยนะคะ ทราบประโยชน์ของถั่วพูแล้วนะคะ แล้วก็วิธีปลูกถั่วพูในกระถาง เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ให้ แฟนๆของแม่มะลิซ้อนได้ ดูวิธีการปลูกถั่วพูกัน และทราบประโยชน์ของถั่วพูนะคะ คลิปนี้หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ